ก็อาจจะเป็นทันตแพทย์เหมือนกันนะครับที่มี working hour ที่ค่อนข้างนานนะครับก็เรียกว่าอยากให้ลองเปิดใจกับการกดจุดดูลองมาใช้บริการดูก็ได้นะครับตอนนี้เหมือนแบบรู้สึกแบบโอ้โดนกดแบบตรงจุดเลยครับมันจะมีกลิ่นสมุนไพรด้วยแล้วก็ค่อยๆมาประคบร้อนเป็นความร้อนที่กำลังพอดีอะครับสวัสดีครับผมทันตแพทย์ชิษณุ รัฐวินจีระนะครับทำอาชีพเป็นหมอฟันครับโดยปกติก็ต้องบอกว่าอาชีพที่ทำเนี่ยหมอฟันเนี่ยมีการที่จะต้องก้มนั่งทำงานอยู่ตลอดเวลาซึ่งแบบ วันวันหนึ่งบางทีเราทำเคสเนี่ยประมาณแบบ แปดถึงเก้า ชั่วโมงเลยครับหรือบางทีทำเคสยาวๆแบบ สี่ถึงห้า ชั่วโมงต่อกันเนี่ย แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าไงดีติดมือถือชอบถือมือถือด้วยมือซ้ายอย่างเดียวแล้วก็มีการขับรถนานๆนะครับทำให้แบบ ผมก็จะมีอาการร้าวหรือว่าปวดตึงที่คอบ่าไหล่ประมาณนี้เลยเรียกว่าอาการยอดฮิตของแบบ Office Syndrome ประมาณนี้ครับครับพอทราบว่าที่ Abhai Wellness เนี่ยมีการรักษาแบบที่เราเรียกว่าการกดจุดแก้อาการ Office Syndrome ครับก็เลยสนใจแล้วก็ลองมาปรึกษาดูครับซึ่งคุณหมอก็ได้มีการลองตรวจ เรียกว่าถ้าขยับต่างๆดูก่อนนะครับลองหันซ้ายหันขวาเอียงไปมาเนี่ยคุณหมอก็บอกโอ้โหเนี่ยตึงที่ คอกับร้าวลงสะบักเยอะมากจริง
หันคอไปด้านซ้ายให้สุดนะคะ
ๆใช่ครับ
อันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตึงแถวตรงนี้ครับ
แถวบ่าคอนะคะโอเคอีกข้างหนึ่งค่ะ
ใช่ครับ
ข้างนี้รู้สึกตึงไหมคะ หรือว่า
อืมก็แต่มันก็ไม่ได้ตึงมากนะครับไม่ได้เจ็บ แค่แบบว่าหันสุดนะฮะอันนี้
โอเค ข้างนี้เหมือนหันได้มากกว่านะคะองศาดีกว่า
อื
แต่ตั้งคอตรงนะคะ
ม
ก้มหน้าให้สุดเลยค่ะ
ก้มหน้า
มีรู้สึกว่าปวดตึงคอหรือว่ามีจี๊ดๆลงที่สะบักบ้างไหมคะ หรือว่าแค่ตึงๆเฉยๆ
แค่ตึงๆตรงนี้ครับสะบักมันไม่ลงมากครับ
ตึงคอ โอเคค่ะ โอเค เงย เงยหน้าให้สุดเลยค่ะ หน้ามองเพดานนะคะ อันนี้รู้สึกตึงไหมคะ
ก็ตึงตรง
ตึงคอด้านหน้า
คอ
โอเคค่ะ เดี๋ยวตั้งคอตรงเอียงหูชิดไหล่ด้านซ้ายนะคะ โดยที่ไม่ต้องยกไหล่ อันนี้รู้สึกตึงไหมคะ
อืม อันนี้ตึงเยอะนะครับ
ตึง โอเคค่ะ อีกข้างหนึ่งค่ะ ข้างไหนรู้สึกว่าตึงกว่ากันคะ
ข้างเมื่อกี้ครับ
ข้างเมื่อกี้ โอเคค่ะ
แต่เวลาถ้าก้มอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบด้านแถวเนี้ยมันมีความรู้สึกด้วย
อืม โอเคค่ะ กล้ามเนื้อด้านขวาตึงมากกว่านะคะ มีความแข็งกว่า
อืม
อันนี้ตึงขึ้นมาเป็นแนวเลยนะคะ
อืม อ่าพอได้กดจุดครั้งแรกตอนแรกเราก็เตรียมใจมาแล้วว่าเรามีอาการตึงแบบนี้การกดเนี่ยมันน่าจะต้องเจ็บมากๆแน่ๆเรียกว่าเจ็บพอทนได้ดีกว่าเหมือนตอนแรกคิดว่าถ้าบอกว่ากดจุดจุดลึกๆเนี่ยนึกว่าจะเจ็บกว่านี้นะอันนี้พอทนได้ครับอืมตอนนี้เหมือนแบบรู้สึกแบบโอ้โดนกดแบบตรงจุดเลยครับ มันแบบตึงๆเยอะเลยอะที่เราแบบปวดลึกๆอยู่อันนี้เรียกว่าอะไรมันคือการกดจุดแบบเฉพาะเลยเนาะมันรู้สึกแบบมันไม่เหมือนกับนวดปกติอะครับ ถ้านวดปกติมันก็เหมือน เราบีบกล้ามเนื้อหรือกดๆไปเรื่อยๆก็อาจจะมีบางทีเขาก็มีรีดจุดบ้างนะแต่รู้สึกว่าอันนี้มันคือการแบบ กดแต่จุดที่เรา รู้สึก ตึงๆเลยอะฮะ ตรงไหนเราตึงมากสุดเนี่ยมันก็เจ็บมากสุดก็จริงการกดเนี่ยมันก็เป็นการกดย้ายย้ายย้ายไปเรื่อยผมรู้สึกว่าแบบมันต่างจากอืมเรียกว่ายังไงดีนวดที่เราเคยนวดมาก่อนหน้าครับเหมือนมันโดนจุดกว่าหลังจากที่กดจุดเนี่ยมันก็จะมีการประคบร้อนร่วมด้วยซึ่งไอตอนที่ประคบร้อนเนี่ยค่อนข้างสบายมากเลยเหมือนกับมันจะมีกลิ่นสมุนไพรด้วยแล้วก็ค่อยๆมาประคบร้อนเป็นความร้อนที่กำลังพอดีอะครับ ประคบนี่สบายเลยครับชอบปกติชอบแบบประคบร้อนแบบนี้อันนี้มันดูแบบ ร้อนกำลังดี กลิ่นมันหอมดีครับมันเหมือนเป็นกลิ่นสมุนไพรมันรู้สึกแบบดมแล้วเรารู้สึกเออผ่อนคลายดีชอบชอบ feeling นี้ รู้สึกทำเหมือนแบบอืมนวดไปด้วยผ่อนคลายเหมือนอโรมาประมาณนี้ครับ feeling ดีครับครับสำหรับใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่อง Office Syndrome แบบผมหรือว่าก็อาจจะเป็นทันตแพทย์เหมือนกันนะครับที่มี working hour ที่ค่อนข้างนานนะครับก็เรียกว่าอยากให้ลองเปิดใจกับการกดจุดดูลองมาใช้บริการดูก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างผมทำเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันให้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีฮะแบบเราก็รู้สึกคลายสบายเลย นั้นใครก็ตามที่อยากจะปรึกษาเรื่องการกดจุดหรือสนใจในการกดจุดรักษาแบบนี้เนี่ยก็สามารถเข้ามาปรึกษากับแพทย์แผนไทยได้ที่ Abhai Wellness โดยตรงเลยนะครับ